ป้าตรี Family สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าตรีมาเดินบนเขาค่ะมาเที่ยวมาชมธรรมชาตินะคะ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน ท้องฟ้าก็เหลือง เหลืองทอง สวยงามค่ะ ชมบรรยากาศ ธรรมชาติ ธรรมชาติ มาก ๆ เลย ชมภูเขางามมาก ทางภาคใต้เยอรมนีนะคะ เขียวชอุ่ม ถ้าหน้าหนาวก็จะสวยค่ะ หน้าหนาวเขาจะหิมะก็จะเต็ม ก็จะขาว ถ้าบนเขาเขาจะสวย สวยงาม มันจะขาวไปด้วยหิมะนะคะ แต่ว่าถ้าหน้าร้อนก็จะเขียวชอุ่มแบบนี้เลยค่ะ สวยงามมาก ชมบรรยากาศบนภูเขานะคะ ชมธรรมชาติค่ะเพื่อนๆ